สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวอันใหม่นะครับ เกม Minecraft อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนอยากรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับ
มันกูดินโน โนปุยกูดินจับจับพัง
นี่ครับ Minecraft อันใหม่ไม่จะดูในนี้แหละ
โครับ แต่มันเงิน
Minecraft อันใหม่ที่ผมเคยเล่นนี่ไงครับ
เงินเจมัน เงินเงิน ครับ เรามันเรามันเย็นน้ำบอก
อืมมันเข้าไวมาก
มันบอกเออน้องใคร ใคร น้องมัน
นี่นะครับผมซูมใกล้ๆก็ได้นะครับ
ปะ
คิดว่าทุกคนอาจจะมองมองเห็นก็ได้ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ นี่นะครับ Minecraft มีล้อรถไฟเยอะมาก อืม ผมต้องทิ้งอะไรอย่างเดียวอะ ผมต้องทำไงถึงให้รถไฟมันจะไปได้ โอ้โห รถไฟอันนี้นี่เอง
อยากเข้ามา
ฮะ กินมาไหม มึงกินมาไหม กินมาไหม
สี่
โอเค
เอาตัวหนัก เอา อันนี้ อันนี้มัน
ขึ้นไปก่อนแล้วนะครับ รถไฟผม
เป็น เขาใส่มาจังบังนะคือ
นี่รถไฟรางแค่นี้ขาดนะครับ ผมต้องสร้างใหม่แล้วแหละ
เนาะ
อันนี้ขึ้นบ้านไว้นะ คันน้องนกแก้ว ไปเลยน้องนกแก้ว บางทีผมก็ต้องทำอะไรสักอย่าง กลับไปดูที่บ้าน ขอไออันนี้หน่อยนะ น้องน่าสงสารจังอะ บางคนก็ขับรถมาทางนี้ ไม่นะผมตกน้ำ นับจุด ไม่ว่ากี่นาทีก็ช่าง ผมกำลังสร้าง บ้านผมก็สร้างยังไม่เสร็จ
ไมค์พวกเองหมด ไมค์ไปไหนหมด
อืม จะมืดไหมนะ
PHOODIN ไปเอาน้ำยาซักผ้ากับน้ำแม่ครับ
ครับ
ที่บ้านยายอะ ใครจะซักครับ เดี๋ยวดีกว่านะ